สวัสดีค่ะทุกคน เปิดมาไม่ต้องงงค่ะ ความขี้สงสัยของเจ้าเสียเออ ไม่เข้ากรงสักทีนี่เราคิดว่าเป็นคฤหาสน์มีระเบียงหรือไง พาดนี่นึงตกไปยังไม่ตายหรอกแต่มีเจ็บนะเออ ใช้ชีวิตได้ทะลุปูป่วงมาค่ะ ทะลุมาที่นอนฉันแล้ว เอางงเลยทีนี้เดินมาทำไมบนหัวที่นอนเอากินอะไรอีกแล้วนั่นนะว่าไปเลยบนหัวที่นอนฉันก็มีของกินของแกเลยเออ ไปจับเคราโก้งค่ะ และนี่คือสาววันต่อมาฝนตกตั้งแต่เช้าๆเลยขนาดนี้คือฉันใส่เสื้อกันฝนอยู่แล้วก็เพิ่งมาดึงบ้านแต่เจ้าเสียไปนั้นไม่ได้กลัวฝนเอาตกใจกันเอง เราใช้ชีวิตแบบไม่ถามสุขภาพกันสักคำเลยนะใครจะปัวแกทำไมใจสั้นเหรอเข้าบ้านเลย มาดูไล่แมวเข้าบ้านยังไงให้ไหมเข้าบ้านและที่สำคัญเฮ้ยแมวตีด้วยเธอดูจังหวะนี้แหละป๊าบเขาให้หนึ่งดอก นี่ก็แค่ไล่เข้าบ้านเฉยๆไม่ได้พาไปลบไม่ได้พาไปตายเข้าบ้านอะไรมันจะยากกินขนาดนั้น แล้วก็เสิร์ชไส้ตัวเดียวไม่พอมีผู้ร่วมกระบวนการนั่นก็คือเจ้าเสี่ยฟูเอาจริงๆนะถ้าเกิดเราวิ่งแล้วอุ้มเขาเข้าบ้านก็จบแล้วค่ะจากที่เหนื่อยตัวเดียวกลายเป็นเหนื่อยสองตัว บางเรื่องก็คิดไม่ทัน จะอุ้มเจ้าเสี่ยฟูขึ้นมาคือหนักจริงๆนะไม่ได้หนักเล่นๆให้ความร่วมมือหน่อยไอ้หนูโซนาตายเขาเห็นสักหน่อยนะตาเราเป็นยังไงละบ้างครับคือปากแมวข้างล่างเนี่ยมันดำๆมันเฮ็ดจังไดมันคือสีเศร้าดำแล้วคือเป็นตั้งแต่เด็กด้วยนะเจ้าเสี่ยฟูเนี่ยโอ้โหมีจิกด้วยโอ้โหเล็บแหลมแค่ไหนนะไม่รู้แต่ที่รู้ๆนะส่งเป็นหู้เลย ฟ้องเลยนี่คือหลักฐานคือมือดีสามหอยสี่หอยพุ่นนะเฮ้ยแล้วทรงใหม่เพิ่งซื้อมาด้วยตัวละตั้งสามสิบห้าบาทแกต้องรับผิดชอบด้วยการให้สั้นยุ่มหัวโอเคไหมแล้วดูสภาพท่าทางการนั่งของเขาหน้าตาที่เต็มไปด้วยความจริงใจแสนพราวซะเน่อ่ะแล้วตกลงใครทำผิดล่ะเมื่อกี้นี้คือฉันต้องมางอมัน เอ้าทำไมสรุปเป็นงี้อ่ะใช้ชีวิตด้วยความมึนงงเพราะสุดท้ายแล้วฉันก็ต้องเป็นคนมาเจ๊งเม่งมัน ผ่านไปสักพักยายก็ลงมาค่ะแมวก็ฉลาดเนาะนั่งไกลๆเพื่อจะได้กินเลี้ยงแมวบางครั้งก็ไม่ต้องสอนอะไรมาค่ะจำและนำไปใช้เอง และบางเรื่องที่สอนแทบตายก็ไม่ทำให้ ถึงแม้ฝนจะตกแต่ความสนุกยังไม่หมดจับตาเพื่อนข้างๆให้ดี ไปก็จะคืนฟูก็ห่วงเก้าอี้ค่ะ ก็ซวบคอกันเธอมาดูว่าเขาจะมีปฏิบัติการอย่างไรเพื่อที่จะให้รอดพ้นเอาอย่างนิ่งเลยแล้วคอก็ตกลงตกลงตายไหมเนี่ยแมวไปเขาก็ค่อยๆเอาตัวลงมาสุดท้ายเขาก็ปล่อยกันด้วยง่ายแล้วก็ขึ้นมาข้างบนเตียงอย่างสมบูรณ์แบบเก่งมากเลยไปเอาเขามาอีกแล้วเห็นไหมล่ะสู้กลับเลยหน้าตาแต่ละตัวตลกมากโดยเฉพาะเจ้าเสียฟูว่าบาปเหมือนเห็นตัวเองเลยถ้าเรากับพี่ก็เลยนะลอยตาแบบนี้แหละเอาฝากทะเลาะกันไปก่อนนะเรามีธุระที่ต้องไปจัดการอย่างที่เคยบอกไปคลิปที่แล้วว่าเป็นปัญหาที่จัดการไม่ได้สักทียื่นเอกสารมาเจ็ดปียังอยู่ที่เดิม สงสัยงานที่นี่เขาจะเยอะมากแน่เลย ก็ไม่เจออยู่ที่อำเภอก็ต้องตามไปอีกที่นึงเนาะไปถามรายละเอียดว่าเป็นยังไงเราบ้างก็ได้คำตอบเดิม ก็เหมือนคนที่เดินย้ำอยู่กับที่ตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง กลับมาเยียวยาจิตใจกับแมวที่บ้าน ก็ช่วยได้เยอะเลยความเครียดได้ลดลงความปวดหัวได้เพิ่มขึ้นยอกก็คือดูปลุกก็ไม่ตื่นอ่ะนี่เรารับกาตายเลยหรือไงฟุลาไปกับบอลหนุ่มน้อยที่นอนหลับไหลเหลือเกินฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye.